ค่ะสวัสดีข้าราชการผู้เข้ารับการบรรยายทุกท่านนะคะ วันนี้ฝ่ายทะเบียนประวัติและบำเหน็จความชอบกองการเจ้าหน้าที่กรมที่ดินค่ะ จะมาบรรยายเกี่ยวกับสวัสดิการและสิทธิประโยชน์ของบุคลากรภาครัฐค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ชื่อนางสาวเยาวลักษณ์ พงษ์ปรีชาค่ะ หัวหน้าฝ่ายทะเบียนประวัติและบำเหน็จความชอบนะคะ ในการบรรยายของฝ่ายทะเบียนประวัติในวันนี้ก็จะมีหัวข้อการบรรยายสามหัวข้อนะคะ หัวข้อที่หนึ่งคือเรื่องสิทธิประโยชน์เรื่องการลาค่ะ ค่ะ หัวข้อที่สองการประเมินผลการปฏิบัติราชการและการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน หัวข้อที่สามการฌาปนกิจสงเคราะห์กรมที่ดินค่ะค่ะก่อนอื่นเราเราเริ่มพูดถึงเรื่องสวัสดิการนะคะ สวัสดิการคืออะไร สวัสดิการก็คือค่าตอบแทนที่ทางราชการจัดให้แก่ราชการในฐานะเป็นสมาชิกขององค์กรนะคะ เพื่อช่วยให้มีความมั่นคงในชีวิต แล้วก็เป็นเครื่องมือในการเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้ข้าราชการปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และบังเกิดประสิทธิผล โดยสวัสดิการของข้าราชการพลเรือนสามัญนะคะ มีทั้งที่กำหนดให้เป็นตัวเงินและไม่เป็นตัวเงินค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะพูดถึงระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ว่าด้วยการลาของข้าราชการนะคะพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าค่ะ หมวดสองค่ะ ประเภทการลานะคะ การลาก็มีสิบเอ็ดประเภทนะคะ ก็คือหนึ่งการลาป่วย สองการลาคลอดบุตร สามการลาไปช่วยเหลือภริยาที่คลอดบุตร สี่การลากิจส่วนตัว ห้าการลาพักผ่อน หกการลาอุปสมบทหรือการลาไปประกอบพิธีฮัจญ์ เจ็ดการลาเข้ารับการตรวจเลือกหรือเข้ารับการเตรียมพล แปดการลาไปศึกษาฝึกอบรมปฏิบัติการวิจัยหรือดูงาน เก้าการลาไปปฏิบัติงานในองค์การระหว่างประเทศ สิบการลาติดตามคู่สมรส สิบเอ็ดการลาไปฟื้นฟูสมรรถภาพด้านอาชีพค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราก็จะพูดถึงเรื่องประเภทการลาประเภทแรกก็คือการลาป่วยนะคะ ลาป่วยเนี่ยปีหนึ่งนะคะ ไม่เกินหกสิบวันทำการค่ะ ต่อปีงบประมาณนะคะ กรณีจำเป็นอธิบดีให้ลาได้อีก แต่ไม่เกินหกสิบวันทำการค่ะ การลาป่วยเนี่ยให้เสนอหรือจัดส่งใบลาต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับจนถึงผู้มีอำนาจอนุญาต คือจะเสนอก่อนหรือในวันลานะคะ กรณีจำเป็นจะเสนอหรือจัดส่งใบลาในวันแรกที่มาปฏิบัติราชการก็ได้ค่ะ ถ้าผู้ขอลามีอาการป่วยนะคะ จนไม่สามารถจะลงชื่อในใบลาได้ ก็ให้ผู้อื่นลาแทนได้ค่ะ แต่เมื่อสามารถลงชื่อได้แล้วให้เสนอหรือจัดส่งใบลาโดยเร็วค่ะ ลาป่วยตั้งแต่ สามสิบ วันขึ้นไปต้องมีใบรับรองของแพทย์นะคะ ถ้าลาป่วยไม่ถึง สามสิบ วันเนี่ยผู้มีอำนาจอนุญาตเห็นสมควรจะสั่งให้มีใบรับรองแพทย์หรือใบ ไปรับการตรวจจากแพทย์ของทางราชการก็ได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นประเภทที่สองนะคะ เรื่องการ ลาคลอดบุตรค่ะ ลาคลอดบุตรเนี่ยไม่เกิน เก้าสิบ วันต่อครั้งนะคะ ไม่ต้องมีใบรับรองแพทย์ จะเสนอใบลาก่อนหรือในวันที่ลาก็ได้ค่ะ การเสนอเนี่ยก็คือเสนอต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับจนถึงผู้มีอำนาจอนุญาต กรณีที่ไม่สามารถลงชื่อในใบลาได้นะคะ จะให้ผู้อื่นลาแทนก็ได้ แต่เมื่อสามารถลงชื่อได้แล้วก็ให้เสนอหรือจัดส่งใบลาโดยเร็วค่ะ การลาคลอดบุตรก็คือตามที่กล่าวไปแล้วนะคะ จะลาในวันที่คลอด ก่อนหรือหลังวันที่คลอดบุตรก็ได้ แต่เมื่อรวมวันลาแล้วต้องไม่เกิน เก้าสิบ วันค่ะค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการลาไปช่วยเหลือภริยาที่คลอดบุตรค่ะ ก็ไม่เกิน สิบห้า วันทำการนะคะค่ะ หลักเกณฑ์ก็คือ ต้องเป็นภริยาโดยชอบด้วยกฎหมายนะคะ แล้วก็ให้เสนอหรือจัดส่งใบลาต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับจนถึงผู้มีอำนาจอนุญาต อันนี้จะเสนอใบลาก่อนหรือในวันที่ลาภายใน เก้าสิบ วันนับแต่วันที่คลอดบุตรค่ะ ให้มีสิทธิ์ลาไปช่วยเหลือภริยาที่คลอดบุตรครั้งหนึ่งติดต่อกันได้ไม่เกิน สิบห้า วันทำการนะคะ หลักฐานที่จะยื่นประกอบการพิจารณาอนุญาตก็คือทะเบียนสมรสใบสูติบัตรค่ะ ต่อไปนะคะ ประเภทที่สี่ การลากิจส่วนตัวค่ะ การลากิจส่วนตัวเนี่ยไม่เกิน สี่สิบห้า วันทำการในปีงบประมาณนั้นนะคะ ปีแรกที่เขารับราชการเนี่ยลาได้ไม่เกิน สิบห้า วันทำการ กรณีมีเหตุจำเป็นไม่สามารถรอรับอนุญาตได้ทันนะคะ จะเสนอหรือจัดส่งใบลาพร้อมระบุเหตุจำเป็นไว้ แล้วก็หยุดราชการไปก่อนก็ได้ค่ะ แต่ก็ต้องชี้แจงเหตุผลให้ผู้มีอำนาจอนุญาตทราบโดยเร็ว กรณีมีเหตุพิเศษ ให้เสนอหรือจัดส่งใบลานะคะ พร้อมทั้งเหตุความเหตุผลความจำเป็นต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับ จนถึงผู้มีอำนาจอนุญาตทันทีค่ะ ในวันแรกที่มาปฏิบัติราชการ ข้าราชการที่ลาคลอดบุตรนะคะ หากลากิจส่วนตัวเพื่อเลี้ยงดูบุตร ให้มีสิทธิ์ลาต่อเนื่องจากการลาคลอดบุตรได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ วันทำการค่ะ ต่อไปเป็นประเภทที่ห้านะคะ การลาพักผ่อน ลาพักผ่อนเนี่ยข้าราชการจะลาได้ไม่เกิน สิบ วันทำการต่อปีงบประมาณนะคะ ถ้ารับราชการติดต่อกันมาแล้วไม่เกิน สิบ ปีนะคะ กรณีรับราชการไม่เกิน สิบ ปี สะสมกับวันลาพักผ่อนในปีปัจจุบัน รวมกันแล้วต้องไม่เกิน ยี่สิบ วันทำการค่ะ แต่ถ้ารับราชการติดต่อกันมาแล้วตั้งแต่ สิบ ปีขึ้นไปนะคะ สะสมกับวันลาพักผ่อนในปีปัจจุบันรวมกันแล้วต้องไม่เกิน สามสิบ วันทำการค่ะ ถ้าบรรจุไม่ถึง หก เดือนนะคะ ไม่มีสิทธิ์ลาพักผ่อนค่ะ เรื่องการลาพักผ่อนเนี่ยต้องเสนอใบลานะคะต้องเสนอใบลาให้เรียบร้อยก่อนนะคะได้รับอนุญาตก่อนนะคะจึงจึงจะหยุดได้ค่ะต่อไปนะคะลาประเภทที่หก การลาอุปสมบทหรือการลาไปประกอบพิธีฮัจญ์อันนี้ก็คือเสนอใบลานะคะยื่นเสนอก่อนลาอุปสมบทไม่น้อยกว่าหกสิบวัน เมื่อได้รับอนุญาตให้ลาอุปสมบท จะต้องเดินทางไปอุปสมบทภายในสิบวันนะคะนับแต่นับแต่วันเริ่มลาอุปสมบท ให้รายงานตัวภายในห้าวันนับแต่วันที่ลาสิกขานะคะ ถ้าลาไปแล้วขอยกเลิกวันลาถือว่าวันที่หยุดไปเป็นวันลากิจส่วนตัวค่ะ การให้ได้รับเงินเดือนระหว่างลานะคะได้รับไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วก็ต้องไม่เคยลาประเภทนี้มาก่อน เว้นแต่ เว้นนะคะข้อยกเว้นคือลาอุปสมบัติลาอุปสมบทตามมติคอรอมอนะคะเช่นการลาอุปสมบทเป็นพระราชกุศลกรณีต่างๆค่ะ ค่ะการลาอุปสมบทเนี่ยเราต้องรับราชการมาไม่น้อยกว่าหนึ่งปีค่ะ ต่อไปประเภทที่เจ็ดนะคะ การลาเข้ารับการตรวจเลือกหรือเข้ารับการเตรียมพลค่ะ ค่ะหลักเกณฑ์นะคะ ก็ข้าราชการที่ได้รับหมายเรียกนะคะเข้ารับการตรวจเลือก ให้รายงานการลาต่อผู้บังคับบัญชาก่อนวันเข้ารับการตรวจเลือกนะคะไม่น้อยกว่าสี่สิบแปดชั่วโมง ข้าราชการที่ได้รับหมายเรียกนะคะเข้ารับการเตรียมพลให้รายงานต่อผู้บังคับบัญชาภายในสี่สิบแปดชั่วโมงนับแต่เวลารับหมายเรียกเป็นต้นไปนะคะและให้ไปเข้ารับการตรวจเลือกหรือเข้ารับการเตรียมพลตามวันเวลาในหมายเรียกนั้นนะคะ คือไม่ต้องรอรับคำสั่งอนุญาตนะคะและให้ผู้บังคับบัญชาเสนอรายงานลาไปตามลำดับจนถึงหัวหน้าส่วนราชการขึ้นตรงหรือหัวหน้าส่วนราชการค่ะ ต่อไปเป็นประเภทที่แปดนะคะ การลาไปศึกษาฝึกอบรมปฏิบัติการวิจัยหรือดูงานค่ะ หลักเกณฑ์หลักเกณฑ์ของการลาประเภทนี้ก็คือข้าราชการลาไปศึกษาฝึกอบรมปฏิบัติการวิจัยหรือดูงาน ในประเทศหรือต่างประเทศนะคะให้เสนอหรือจัดส่งใบลาค่ะต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับจนถึงหัวหน้าส่วนราชการนะคะ ยกเว้นผู้ว่าราชการจังหวัดหรือหัวหน้าส่วนราชการขึ้นตรงแล้วแต่กรณีนะคะเพื่อพิจารณาอนุญาตเมื่ออนุญาตแล้วให้รายงานปลัดกระทรวงหรือหัวหน้าส่วนราชการขึ้นตรงแล้วแต่กรณีนะคะต้องรายงานให้ทราบด้วย ค่ะ ข้าราชการนะคะเป็นหัวหน้าส่วนราชการขึ้นตรงให้เสนอหรือจัดส่งใบลาต่อรัฐมนตรีเจ้าสังกัดค่ะถ้าเป็นหัวหน้าส่วนราชการก็ให้เสนอหรือจัดส่งใบลาต่อปลัดกระทรวงหรือหัวหน้าส่วนราชการขึ้นตรงแล้วแต่กรณีค่ะเพื่อพิจารณาอนุญาตต่อไปประเภทที่เก้านะคะการลาไปปฏิบัติงานในองค์การระหว่างประเทศค่ะ หลักเกณฑ์นะคะ ข้าราชการลาไปปฏิบัติงานในองค์การระหว่างประเทศนะคะให้เสนอหรือจัดส่งใบลานะคะต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับจนถึงรัฐมนตรีเจ้าสังกัดเพื่อพิจารณาอนุญาตค่ะ ก็ให้ถือปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในพระราชกฤษฎีกาเกี่ยวกับการกำหนดหลักเกณฑ์การสั่งให้ข้าราชการไปทำการ ซึ่งให้นับเวลาระหว่างนั้นเหมือนเต็มเวลาราชการค่ะ ข้าราชการที่ลาไปปฏิบัติงานในองค์การระหว่างประเทศที่มีระยะเวลาไม่เกินหนึ่งปีนะคะ เมื่อปฏิบัติงานแล้วเสร็จ ให้รายงานตัวเข้าปฏิบัติหน้าที่ราชการภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันครบกำหนดเวลานะคะ แล้วก็ให้รายงานผลเกี่ยวกับการลาไปปฏิบัติงานเนี่ยให้รัฐมนตรีเจ้าสังกัดทราบภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันกลับมาปฏิบัติหน้าที่ราชการค่ะ ต่อไปประเภทที่สิบนะคะ การลาติดตามคู่สมรสค่ะ การลาติดตามคู่สมรสเนี่ยก็จะมีหลักเกณฑ์ก็คือข้าราชการลาติดตามคู่สมรสให้เสนอหรือจัดส่งใบลาต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับ จนถึงปลัดกระทรวง หรือหัวหน้าส่วนราชการขึ้นตรงแล้วแต่กรณีนะคะ เพื่อพิจารณาอนุญาตให้ลาได้ไม่เกินสองปีค่ะ กรณีจำเป็นอาจอนุญาตให้ลาต่อได้อีกสองปี แต่เมื่อรวมแล้วต้องไม่เกินสี่ปี ถ้าเกินสี่ปีนะคะก็ให้ลาออกจากราชการค่ะ การพิจารณาอนุญาตให้ข้าราชการลาติดตามคู่สมรส ผู้มีอำนาจอนุญาตน่ะจะอนุญาตให้ลาครั้งเดียวหรือหลายครั้งก็ได้นะคะ โดยไม่ให้เสียหายแก่ราชการ แต่เมื่อรวมกันแล้วเนี่ยจะต้องไม่เกินระยะเวลาตามที่กำหนดค่ะ ข้อสามนะคะ ต้องเป็นกรณีที่คู่สมรสอยู่ปฏิบัติหน้าที่ราชการหรือปฏิบัติงานในต่างประเทศ เป็นระยะเวลาติดต่อกัน ไม่ว่าจะอยู่ปฏิบัติหน้าที่ราชการหรือปฏิบัติงานประเทศประเทศเดียวกันหรือไม่ค่ะ ต่อไปเป็นการลาประเภทที่สิบเอ็ดนะคะ การลาไปฟื้นฟูสมรรถภาพด้านอาชีพ หลักเกณฑ์ก็คือข้าราชการเนี่ยได้รับอันตรายนะคะ หรือป่วยเจ็บ เพราะเหตุปฏิบัติราชการในหน้าที่ หรือถูกประทุษร้าย เพราะเหตุกระทำการตามหน้าที่ จนทำให้ตกเป็นผู้ทุพพลภาพหรือพิการค่ะ ข้าราชการผู้นั้นประสงค์จะลาไปเข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตร เกี่ยวกับการฟื้นฟูสมรรถภาพที่จำเป็นต่อการปฏิบัติหน้าที่ราชการ หรือที่จำเป็นต่อการประกอบอาชีพนะคะ มีสิทธิ์ลาไปฟื้นฟูสมรรถภาพด้านอาชีพ ครั้งหนึ่ง ได้ตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ในหลักสูตรที่ประสงค์จะลานะคะ แต่ไม่เกิน สิบสอง เดือนค่ะ ก็ข้อสามนะคะ ข้าราชการที่ได้รับอันตรายหรือการป่วยเจ็บ จนทำให้ตกเป็นผู้ทุพพลภาพหรือพิการเพราะเหตุอื่นนะคะ นอกจากที่กำหนดไว้นะคะ ตามวรรคหนึ่งเนี่ย และผู้มีอำนาจสั่งบรรจุพิจารณาแล้วเห็นว่ายังสามารถรับราชการต่อไปได้ หากข้าราชการผู้นั้นประสงค์จะลาไปเข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตร เกี่ยวกับการฟื้นฟูสมรรถภาพที่จำเป็นต่อการปฏิบัติหน้าที่ราชการนะคะ ให้ผู้มีอำนาจพิจารณาหรืออนุญาต พิจารณาให้ลาให้ลาไปฟื้นฟูสมรรถภาพด้านอาชีพดังกล่าวนะคะ ครั้งหนึ่งได้ตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ในหลักสูตรค่ะ แต่ไม่เกิน สิบสอง เดือนค่ะ ค่ะ ต่อไปหลักเกณฑ์ข้อที่สี่นะคะ หลักสูตรนะคะ ตามวรรคหนึ่งและวรรคสองเนี่ยต้องเป็นหลักสูตรที่ส่วนราชการหรือหน่วยงานอื่นของรัฐ องค์กรการกุศลนั้นเป็นสาธารณะ หรือสถาบันที่ได้รับการรับรองจากหน่วยงานของทางราชการนะคะ เป็นผู้จัดหรือร่วมจัดค่ะค่ะข้าราชการซึ่งประสงค์จะลาไปฟื้นฟูสมรรถภาพด้านอาชีพนะคะ ตามข้อ สามสิบเก้า นี้ให้เสนอหรือจัดส่งใบลาต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับ จนถึงผู้มีอำนาจพิจารณาหรืออนุญาต พร้อมแสดงหลักฐานเกี่ยวกับหลักสูตรที่ประสงค์จะลาและเอกสารที่เกี่ยวข้องนะคะ คือถ้ามีเอกสารที่เกี่ยวข้องก็ให้ยื่นด้วยนะคะ เพื่อพิจารณาอนุญาต และเมื่อได้รับอนุญาตแล้วจึงจะอยู่ราชการเพื่อไปฟื้นฟูสมรรถภาพด้านอาชีพได้ค่ะค่ะสำหรับการบรรยายเรื่องสิทธิประโยชน์เรื่องการลานะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ต่อไปก็จะให้ทางผู้บรรยายหัวข้อที่สองนะคะ เรื่องการประเมินผลการปฏิบัติราชการและการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนนะคะ โดยหัวหน้าสุพิญญาวาลิศค่ะ ซึ่งเป็นหัวหน้างานบำเหน็จนะคะ ก็จะมาบรรยายให้พี่น้องชาวดินฟังในเรื่องการประเมินผลการปฏิบัติราชการ แล้วก็เรื่องพิจารณาเลื่อนเงินเดือนค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้เข้ารับการบรรยายทุกท่านนะคะ สุพิญญาวาลิศค่ะ หัวหน้างานบำเหน็จความชอบฝ่ายทะเบียนประวัติและบำเหน็จความชอบกองการเจ้าหน้าที่นะคะ วันนี้ได้รับหน้าที่ในการบรรยายในเรื่องของการประเมินผลการปฏิบัติราชการนะคะ ส่วนเรื่องของการเลื่อนเงินเดือนจะมีน้องอีกท่านหนึ่งนะคะ จะมาบรรยายให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ ระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการประเมินผลการปฏิบัติราชการและการเลื่อนเงินเดือน ก็จะมีโดยคร่าวๆนะคะ ก็จะเป็นอันที่หนึ่งก็พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อันที่สองก็คือกฎกพว่าด้วยการให้ข้าราชการพลเรือนสามัญได้รับเงินเดือน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อันที่สาม กฎกพว่าด้วยการเลื่อนเงินเดือน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ฉบับที่สี่ หนังสือสำนักงานกพที่นรหนึ่งศูนย์หนึ่งสองทับวยี่สิบ ลงวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ฉบับที่ห้า หนังสือสำนักงานกพด่วนที่สุดที่นรหนึ่งศูนย์ศูนย์แปดจุดหนึ่งทับวยี่สิบแปด ลงวันที่ยี่สิบสองตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ฉบับที่หก หนังสือสำนักงานกพด่วนที่สุดที่นรหนึ่งศูนย์ศูนย์แปดจุดหนึ่งทับหนึ่งสี่ห้า ลงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และที่นรหนึ่งศูนย์ศูนย์แปดจุดหนึ่งทับห้าสองสอง ลงวันที่เก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้ เจ็ด หนังสือสำนักงานกพที่นรหนึ่งศูนย์ศูนย์แปดจุดหนึ่ง ทับวสิบสอง ลงวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แปด หนังสือสำนักงานกพด่วนที่สุดที่นรหนึ่งศูนย์หนึ่งสองจุดสอง ทับวหก ลงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เก้า หนังสือสำนักงานกพด่วนที่สุดที่นรหนึ่งศูนย์หนึ่งสองจุดสอง ทับวเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการเบิกจ่ายค่าตอบแทนพิเศษของข้าราชการและลูกจ้างประจำ ผู้ได้รับเงินเดือนหรือค่าจ้างถึงขั้นสูง หรือใกล้ถึงขั้นสูงของอันดับหรือตำแหน่ง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ และฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และหนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุดที่กคศูนย์สี่ศูนย์หกจุดสี่ ทับวหนึ่งสามสาม ลงวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สิบเอ็ด หนังสือสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีด่วนที่สุดที่นรศูนย์ห้าศูนย์ห้า ทับวสามสี่เจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สิบสอง ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการเบิกจ่ายเงินเพิ่มการครองชีพชั่วคราวของข้าราชการและลูกจ้างประจำของส่วนราชการ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ การประเมินผลการปฏิบัติราชการ ตามพระราชบัญญัติตามพระราชบัญญัติข้าราชการพลเรือน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา เจ็ดสิบหก ได้กำหนดให้ผู้บังคับบัญชามีหน้าที่ประเมินผลการปฏิบัติราชการของผู้ใต้บังคับบัญชา เพื่อประกอบการแต่งตั้งและเลื่อนเงินเดือน ทั้งนี้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กพกำหนดนะคะ ซึ่งกพได้กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินผลการปฏิบัติราชการในส่วนราชการถือให้ส่วนราชการถือปฏิบัติตามหนังสือสำนักงานกพวยี่สิบนะคะ ลงวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยกำหนดให้ส่วนราชการระดับกรมหรือจังหวัด ประกาศหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินผลการปฏิบัติราชการให้ส่วนราชการในสังกัดทราบโดยทั่วกันก่อนเริ่มรอบการประเมินหรือในช่วงเริ่มรอบการประเมิน ซึ่งจะมีการประเมินผลการปฏิบัติราชการปีละสองครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน หลักเกณฑ์และวิธีการประเมิน การประเมินผลสัมฤทธิ์ของงานให้ประเมินจากปริมาณผลงาน คุณภาพผลงาน ความรวดเร็ว หรือตรงตามเวลาที่กำหนด หรือความประหยัด หรือความคุ้มค่าของการใช้ทรัพยากร สอง การประเมินสมรรถนะ ให้ประเมินจากสมรรถนะหลักตามที่กพกำหนด และสมรรถนะอื่นที่ส่วนราชการหรือจังหวัดกำหนด ซึ่งสมรรถนะหลักที่กพกำหนดก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง การมุ่งผลสัมฤทธิ์ สอง การบริการที่ดี สาม การสั่งสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพ สี่ การยึดมั่นในความถูกต้องชอบธรรมและจริยธรรม ห้า การทำงานเป็นทีม ซึ่งซึ่งการประเมินสมรรถนะ กรมที่ดินได้มีคู่มือในการประเมินสมรรถนะ ซึ่งใช้ในการประเมินของข้าราชการกรมที่ดินให้เริ่มใช้ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นมา ซึ่งจะมีคู่มือที่เราได้แจ้งเวียนให้ทราบในทุกครั้งในการประประกาศของกรมที่ดินนะคะ ทุกรอบการประเมินค่ะ ในแต่ละรอบการประเมินนั้นส่วนราชการต้องนำผลคะแนนการประเมินผลการปฏิบัติราชการมาจัดกลุ่มตามผลคะแนน โดยอย่างน้อยให้แบ่งกลุ่มคะแนนผลการประเมินเป็นห้าระดับ คือดีเด่น ดีมาก ดี พอใช้ ต้องปรับปรุง หรือส่วนราชการอาจจะกำหนดให้แบ่งกลุ่มมากกว่าห้าระดับก็ได้ ช่วงคะแนนประเมินของแต่ละระดับให้เป็นดุลพินิจของส่วนราชการที่จะกำหนด แต่คะแนนต่ำสุดของระดับพอใช้ต้องไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบค่ะ ขั้นตอนการดำเนินการ ก็จะมีดังนี้นะคะ ผู้บังคับบัญชา ซึ่งเป็นไปตามมาตรา เจ็ดสิบหก ตามพรบปี ห้าหนึ่ง นะคะ แล้วก็ถูกกำหนดไว้ในวยี่สิบ ก็คือผู้ประเมินผลการปฏิบัติราชการของข้าราชการพลเรือนสามัญในข้อสองได้ก็ก็จะได้แก่ในส่วนที่เกี่ยวกับของกรมที่ดิน ก็จะเป็นอยู่ในวงเล็บสี่ตามวยี่สิบนะคะ ก็คือหัวหน้าส่วนราชการระดับกรม จะประเมินสำหรับข้าราชการพลเรือนสามัญที่อยู่ในบังคับบัญชา และก็เป็นวงเล็บเจ็ดก็คือผู้บังคับบัญชาระดับสำนักกอง จะเป็นผู้ประเมินสำหรับข้าราชการพลเรือนสามัญที่อยู่ในบังคับบัญชา วงเล็บแปด หัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัด ซึ่งก็คือเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสำหรับข้าราชการพลเรือนสามัญที่อยู่ในบังคับบัญชา ยกเว้นปลัดอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอ และข้าราชการพลเรือนสามัญที่อยู่ในบังคับบัญชาของหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอ และวงเล็บสิบเอ็ด คือผู้บังคับบัญชาที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาตาม ข้อสี่ ข้อเจ็ด และข้อแปดนะคะ ดังนั้นการประเมินในแบบประเมินของข้าราชการในสังกัดส่วนภูมิภาค ก็จะได้แก่เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัด ประเมินข้าราชการที่อยู่ในบังคับบัญชา ตั้งแต่ระดับเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสาขา ตำแหน่งประเภทชำนาญประเภทวิชาการชำนาญการพิเศษลงไป และตำแหน่งประเภททั่วไปทุกระดับ ส่วนส่วนกลางก็เช่นเดียวกันก็เป็นอำนาจของผู้อำนวยการสำนักกอง เอ่อส่วนคือเป็นอำนาจตามวยี่สิบ แต่ถ้าเกิดว่าผู้ประเมินซึ่งก็คือหัวหน้าส่วนราชการหรือผู้อำนวยการสำนักกองจะมอบอำนาจให้กับเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสาขา หรือหัวหน้าฝ่ายเป็นผู้ประเมินก็ต้องมีคำสั่งมอบอำนาจให้ทำการประเมินด้วยนะคะ ตามที่กำหนดไว้ในวยี่สิบค่ะ เข้าเข้ามาสู่ขั้นตอนของการดำเนินการ ผู้บังคับบัญชา คือผู้ประเมินแจ้งหลักเกณฑ์การประเมินให้ผู้รับการประเมินทราบ สอง ผู้ประเมินและผู้รับการประเมินร่วมกันวางแผนการปฏิบัติราชการและตกลงกำหนดค่าเป้าหมายระดับความสำเร็จของงานที่คาดหมาย ตัวชี้วัดผลงานและค่าเป้าหมายรายบุคคล สาม ผู้ประเมินร่วมกับผู้รับการประเมินกรอกข้อมูลเบื้องต้นในแบบสรุปการประเมินผลการปฏิบัติราชการและกรอกข้อมูลตัวชี้วัดและค่าเป้าหมายในแบบประเมินผลสัมฤทธิ์ของงานและเอกสารอื่นๆ สี่ การผู้ประเมินตรวจสอบติดตามการปฏิบัติราชการของผู้รับการประเมินให้คำปรึกษาแนะนำและช่วยเหลือผู้รับการประเมินเพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามที่ตกลงกันไว้ ข้อห้า ผู้ประเมินทำการประเมินผลการปฏิบัติราชการของผู้รับการประเมินตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่ได้ประกาศไว้นะคะ ข้อหก ผู้ประเมินแจ้งผลการประเมินให้ผู้รับการประเมินทราบเป็นรายบุคคล โดยให้ผู้รับการประเมินลงลายมือชื่อรับทราบผลการประเมินด้วย ข้อที่เจ็ดก็คือให้ประกาศรายชื่อข้าราชการผู้มีผลการปฏิบัติราชการอยู่ในระดับดีเด่นและดีมากในที่เปิดเผยให้ทราบโดยทั่วกัน เพื่อเป็นการยกย่องชมเชยและสร้างแรงจูงใจให้พัฒนาการปฏิบัติราชการในรอบการประเมินต่อไปให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งการประกาศผลการประเมินที่อยู่ในระดับดีเด่นและดีมาก ให้ในส่วนราชการส่วนภูมิภาค เอ่อ โดยส่วนใหญ่ที่ที่ที่พบอยู่ในปัจจุบันนี้คือไม่ได้ประกาศในตำแหน่งเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสาขา ซึ่งในแนวทางปฏิบัติจะต้องดำเนินการประกาศไปพร้อมกันกับข้าราชการทุกตำแหน่งที่อยู่ในส่วนราชการนั้นนะคะ ข้อที่แปด ให้ผู้ประเมินระดับสำนักกอง หรือหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดโดยความเห็นชอบของผู้บังคับบัญชาหรือผู้บังคับบัญชาเหนือขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งถ้ามีจะส่งผลการประเมินการปฏิบัติราชการของหน่วยงานของตนต่อคณะกรรมการกลั่นกรองการประเมินผลการปฏิบัติราชการ ก่อนนำเสนอหัวหน้าส่วนราชการระดับกรมหรือจังหวัด เพื่อให้มีกลไกสนับสนุนความโปร่งใสและความเป็นธรรมในการปฏิบัติราชการให้หัวหน้าส่วนราชการระดับกรมหรือจังหวัดแต่งตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองผลการประเมินการปฏิบัติราชการ ทำหน้าที่พิจารณาเสนอความเห็นเกี่ยวกับมาตรฐานและความเป็นธรรมของการประเมินผลการปฏิบัติราชการของข้าราชการพลเรือนสามัญในสังกัดด้วยค่ะแบบประเมินผลการปฏิบัติราชการประกอบด้วยแบบประเมินสามแบบ ได้แก่แบบสรุปการประเมินผลการปฏิบัติราชการ สอง แบบประเมินผลสัมฤทธิ์ของงาน สาม แบบประเมินพฤติกรรมการปฏิบัติราชการหรือสมรรถนะนะคะ